สวัสดีครับ การตลาดใน metaverse วันนี้เราก็ได้รับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ น้อง botnoi
สวัสดีครับ botnoi ครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ
คลิปนี้นะครับผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากการสัมภาษณ์ รองศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูวิรัตน์คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับกับคุณเคนนะครับในรายการ The Secret Sauce ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์รายการเอาไว้ด้านล่างครับมีความยาวประมาณ ห้าสิบ กว่านาที อาจารย์ได้บอกว่าการตลาดใน metaverse เป็นการตลาดแห่งจินตนาการ การตลาดแห่งจินตนาการคืออะไร น้อง botnoi อธิบายเลยครับ
การตลาดแห่งจินตนาการคือการตลาดที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มนุษย์คิดหรืออยากมี มากกว่าสิ่งที่มนุษย์จำเป็นต้องมี เพราะฉะนั้น นักการตลาดสายนี้จึงต้องเข้าใจความคิดของมนุษย์เพื่อคาดเดาสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น ไม่ใช่เกิดไปแล้ว
ซึ่งเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่สนับสนุนว่าทำไมการตลาดมันต้องเป็นการตลาดแห่งจินตนาการนะครับ เราลองสังเกตดูว่าเทคโนโลยีไม่ได้เป็นตัวกำหนดทิศทางนวัตกรรมว่าโลกเนี่ยจะไปทางไหนนะครับ แต่เป็นเรื่องของความต้องการและอารมณ์ของมนุษย์ต่างหาก มนุษย์ก็เลยจะต้องหาสิ่งต่างๆเนี่ยมาตอบสนองความต้องการและอารมณ์ของตัวเอง โดยผู้ที่เข้าใจนะในเรื่องของเทคโนโลยีขั้นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราให้น้อง botnoi อธิบายนะครับว่าแต่ละขั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
เราลองมาดูความต้องการและอารมณ์ของมนุษย์ที่พัฒนาไปพร้อมกับเทคโนโลยีกันครับ ในช่วงแรก มนุษย์ต้องการส่งข้อมูลข่าวสารให้เร็วขึ้น จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าอีเมลเว็บบอร์ด ผ่านไปสักช่วงความต้องการก็เพิ่มมากขึ้น จึงต้องการจะติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้ เกิดเป็นยุคทองของแอปโซเชียล เช่น Facebook Twitter WhatsApp และณ ปัจจุบันนี้ ความต้องการถัดไปของมนุษย์ก็คงจะเป็นการเติมเต็มจินตนาการของตนเอง เช่นการช้อปปิ้งที่แค่นึกก็สามารถเดินเข้าไปหยิบสิ่งของได้เลย ห้องเรียนที่ทุกคนสามารถเป็นใครก็ได้ เพื่อไม่มีการแบ่งแยก
อย่างที่น้อง botnoi อธิบายไปนะครับเราก็พอจะคาดเดาได้นะว่าในอนาคตเนี่ยการตลาดเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องของการเข้าไปศึกษาความต้องการของคนอีกแล้วนะครับ แต่จะต้องเข้าไปถามถึงว่าเขามีจินตนาการหรือมีเขามีความฝันนะครับที่อยากจะทำอะไรต่อ เพราะฉะนั้นในยุคต่อไปนะครับนักการตลาดที่จะอยู่รอดได้เนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับจินตนาการนะครับของลูกค้าของตัวเองครับแล้วตอบสนองจินตนาการนั้นๆให้ได้นะครับ วันนี้ผมและน้อง botnoi ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ